โอเค ถ้าพร้อมแล้วมีเวลาหนึ่งนาที
ครับ
ครับ ถ้าพร้อมแล้วเกมอย่างฮะกล้องยังไม่พร้อม มาไหมฮะ มาไหมฮะ อ่ารอสักครู่นะครับรอสักครู่นะฮะรอการเชื่อมต่อสักครู่นะฮะ เรียบร้อย ถ้าพร้อมแล้วเกมสตาร์ทหนึ่งนาทีครับ ถ้าถ้าตามนี้นะฮะในภาพครับ
อ่าถ้าแบบนี้โอเคโอเคโอเค
ยกขาครับ ยกขา ยกขา ขาซ้ายฮะ โอเค
ซึ่ง
โอเค ดีมาก
ไม่ใช่
กล้อง กล้องอยู่ไหน หยุดฮะ หยุดก่อน พี่หยุดก่อน หยุดก่อน ขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ ใจเย็นนะฮะ เมื่อกี้คือ ซ้อม เออ มีอะไรเกิดขึ้นไหมเมื่อกี้ ไม่มี ขออีกรอบนะฮะ โอเค
가겠습니다.
โอเค ก็รูปเดิมนั่นแหละฮะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเกม start pose นะครับ pose pose เอาให้เหมือนฮะ ดูหน้าด้วยครับ หน้าด้วย เขามีหน้าปากเจิกปากจู หน้าปากจูฮะ จูไว้ จูไว้ ไม่จูก็ได้จะยิ้มจังเลยก็ได้อ่า โอเค คะแนนฮะ แต่งรูปเลยครับ
ครับครับ
ใช้ best face ได้เลยนะครับ เลือกหน้าที่ใช่ที่สุด ที่ชอบที่สุดให้เป๊ะที่สุดครับ ปกติเนี่ย ไอ จี ใครคนนั้นรอด แต่ถ้าใช้ best face แล้ว ทุกคนรอด เอาละฮะ เอาละฮะ อ่ะก็ถือว่าว้าก็ออกมาดีเลยล่ะ ออกมาดีเลยล่ะ เร็วฮะ ต้องเร็วครับ ต้องเร็วครับ
ไปเลยรูปสุดท้ายรูปสุดท้ายรูปสุดท้าย
เอารูปไหนฮะโอเค นี่ โอเค เรียบร้อย นี่ล่ะ นี่ล่ะ ทุกคน เหมือนไหม เหมือนไหม ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมร้อยยี่สิบถ้าเต็มร้อยเหมือนร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย เพราะฉะนั้นผ่านไหมครับ ทีมคุณคะแนนผ่าน ทีมที่ชนะจะมีโอกาสได้ถ่ายรูปกับพี่จองและคะแนนนะครับนะครับอ่ะทีมพี่จองครับ เชิญครับ มีเวลาให้
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมครับนะ
โอเค พร้อมนะครับ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเกมสตาร์ทหนึ่งนาทีฮะอุ้ยมีการซ้อนกันซ้อนกันช่วยช่วยหน่อยฮะทุกคน นี่ ดีมากฮะ หน้าต้องมีแบบว่า คนสุดท้ายต้องปากจูนะครับ รองสุดท้ายยิ้มหยีตานะฮะ หาให้เจอครับ หาให้เจอฮะ พี่จองต้องยิ้มปากจูนะครับ จะมีไหม
จองไม่มีปากจูพี่จองยิ้ม
ตามโจทย์นะครับ ตามโจทย์นะฮะ สิบวินาทีสุดท้าย ทำไมเร็วจัง อ่ะให้เวลาให้เวลา ให้เวลาเพิ่มนะ ใจดีทุกคนเลยนะฮะเนี่ย เพิ่มเท่าไหร่ฮะ หนึ่งชั่วโมง ทั้งวันเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อย ทุกคนครับ ดูภาพขอดูภาพได้ไหมครับ ขอดูภาพอีกครั้งหนึ่งอ่า ทุกคนครับ เหมือนไหม เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ สองร้อยเลยเหรอ สองร้อยเต็มหนึ่งร้อยให้ สองร้อยเพราะฉะนั้นผ่านไหมครับ ทีมพี่จองผ่านไหม ผ่านครับ ทีมพี่จองผ่าน เพราะฉะนั้นถ้าในเมื่อทั้งทีมพี่จองและทีมคุณคะแนนผ่านทั้งคู่นั่นหมายความว่าทั้งหกคนที่ขึ้นมาบนเวที ได้ถ่ายรูป group shot ครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะให้กรุ๊ปไหนถ่ายก่อนดี
พี่จองทางนี้
กรุ๊ปพี่จองครับสามคนครับถ่ายกับพี่จองและคะแนนได้เลยครับสามคนเรารอนะครับรอนะฮะรอนะฮะสามคนถ่ายกับดีเจนุ้ยก่อนได้ไหมฮะ กลัวจะยืนเหงา ฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมแฮชแท็กนะครับ แฮชแท็ก Galaxy X พี่จองคะแนนนะครับ แฮชแท็ก Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra และ แฮชแท็ก Galaxy เอ ไอ ครับ นอกจากใช้นอกจากใช้กล้องใหญ่แล้วเรายังมี Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra นะครับ ที่โอ้โหเก็บภาพแล้วยังมีฟีเจอร์ดีๆ ที่สามารถปรับหน้าเราได้ตามที่คุณต้องการ Best Face นั่นเองนะครับ และอยากรู้อะไรก็เข้าไปในในฟีเจอร์ Galaxy เอ ไอ ได้เลย เรียบร้อยครับ ขอบคุณกลุ่มแรกครับขอเสียงปรบมือครับ มีความสุขนอนหลับฝันดีแน่นอนฮะคืนนี้กลุ่มที่สองเชิญครับ เชิญครับ ลืมแจ้งนะฮะว่ารูปนะฮะจะได้รับวันนี้ในปีหน้านะครับ อยากจะให้ ไม่ลืมว่าวันนี้เราเคยมีกิจกรรมดีๆ เฮ้ยสุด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 ๆ ชื่นใจไหมเล่า
ไม่มีใครเลย
เรายังมี Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะฮะ เก็บภาพไว้ด้วยนะฮะ นอกจากกล้องใหญ่แล้ว วันนี้เรียกว่า moment สุด ๆ เลย ขอบคุณทั้งสามคนครับ
ครับ
เอาละครับ วันนี้สาม mission ของเราสนุกไหมครับ
สนุกมากครับเร็วชอบ ฟีเจอร์ Best Face ชอบมากครับจริง
อ๋อ ใช่ไหมฮะ ดีมากเลย
จริงไม่ต้องห่วงตอนถ่ายรูปครับอาจจะไม่ต้องคิดเยอะ
ใช่ นี่ พี่จองนะครับ ชอบไหมครับวันนี้สนุกไหมครับ
어, ชอบมากครับเออเวลาไปเที่ยวเราถ่ายรูปบ่อยๆแต่ไม่ต้องห่วงผมหลับตาครับ
<laughs> ไม่ต้องกลัวหลับตาเลย เพราะฉะนั้น โอ้โห เหมาะสมมากเลยที่ทุกคนจะได้มี Galaxy เอส ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ พี่จอคาแลน ทุกคนควรมีใช่ไหมฮะ
อ่าต้องมีครับจริงๆมีฟีเจอร์จริงๆเยอะมากครับรุ่นนี้อ๋ออยากแนะนำครับ
นะครับ ทุกคนต้องมีไหม มีอะไร Galaxy เอส ซื้อวันไหน
ขอบคุณครับ
ครับ วันนี้มีความสุขมาก แฟนๆ ก็มีความสุขเช่นกัน เรามาเก็บภาพความประทับใจ ความประทับใจกันหน่อยดีไหมครับ เดี๋ยวทั้งสองคนหันหน้าเข้าเวทีใหญ่ เพื่อที่จะเซลฟี่ลงไปข้างล่างแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
อ๋อ ขอรูปหนึ่งก่อน รูปหนึ่งอ่าหันหน้าออกปกติก่อนครับ อยากได้ทางนี้ด้วยใช่ไหม โอเค โอเค ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวลองดูให้นะฮะ คุณพี่ใจเย็นนะฮะอ่า พี่ในเมื่อเราก็มีกล้องดีๆนะฮะ มี Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ในการถ่ายรูปสวยๆ ก็ความต้องการที่จะหลากหลายมุมเนาะ ไม่กลัวเขาเหนื่อยเหรอฮะ ไม่เป็นไร ถามเขาหรือยัง ขอไปสามครั้งได้ไหม ตรงนี้ซ้ายขวาได้ไหมฮะ ได้ไหม ได้ไหม
ซ้ายขวาเหรอครับอ่าครับ
โอเค เห็นเรา อันนี้เห็นเรา กล้องเห็นเรา อ่า โอเค
เท่ๆไหมเท่ๆ
เท่ๆ อุ้ยเท่อยู่แล้ว
เห็นว่า
โอเค กลับข้างครับ หันหลังครับ ติดฝั่งนี้ ติดฝั่งนี้ โอเค และนี่นะฮะคืองานทีม Galaxy on Stage with พี่จองคัลแลนของเรานะฮะ งานนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มี Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า ของเราในการจัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็การถ่ายรูปสวยๆด้วย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ด้วย เพราะฉะนั้นต้องมีนะครับ โอเค มุมนี้เรียบร้อยครับ ช่างภาพเชิญบนเวทีครับ เราจะเก็บภาพด้านหลังฮะ ด้านหลังติดแล้วนะฮะ หันหลัง หัน
ครับ
หลัง คุณพี่หันหน้าไปแล้วตะกี้รอบแรก ยังเหรอ รบกวนได้ไหมครับ หันแล้ว
ครับอ่าถ่ายรูปเหรอครับ
ครับ คุณพี่ใจเย็นนะ ใจขอเป็นภาพรวมก่อนเนาะ ใจเย็นนะฮะ โอเค อันนี้แหละเห็นครบทุกคนเลยครับ โอเค สวยมาก สวยมาก เนี่ย ด้อมใจฟูน่ารักทุกคน สุดๆไปเลยฮะ ระวังนะครับ เดี๋ยวแถวหน้าเตรียมตัวนะ จะให้ไปอีกรอบนะพี่ตามที่ต้องการเลยนะฮะ เอาละฮะ เราต้องเก็บภาพด้วย Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ด้วย แบบนี้แล้วภาพจะออกมาสวยมากๆเลย และไม่ต้องกลัวหลับตาเลย พี่จองคแลนครับ ต้องรบกวนอีกสักรอบได้ไหม ให้กับแถวคณะอ๋อ นะครับ ข้างหน้าต้องการอะไรพูดสิฮะ พูดมาฮะ แถวหน้าต้องการให้ยืนแบบไหนพูดฮะ จัดให้แล้ว จัดให้แล้ว ตรงไหนตรงนี้นะ หันหน้าอย่างนี้เนาะ โอเค โอเค โอเคครับ อ่ะ ถ่ายให้เต็มที่ครับคุณพี่ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ พี่จองอะไรเขาน่ารักอยู่แล้วเนาะ หล่อไหม หล่อมาก หล่อมาก คุณพี่ใจเย็น โอเคนะครับ ปกติเราจะไปลากันที่ main stage นะครับ แต่รอบนี้จะลากันตรงนี้แล้วให้ทุกคนได้ดื่มด่ำนะฮะยาวๆตอนที่พี่จองคาแลนเดินกลับในระยะยาว โอเคไหมฮะ โอเคไหมโอเคไหม คุณพี่ลงฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ไม่ได้อีกอ่ะ อ่าโอเค เอาล่ะ สุดท้ายฮะพี่จองและคาแลนครับ จะฝากอะไรทิ้งท้ายกับแฟนๆทุกคนที่นี่ครับ เชิญเลยครับ
อ่าสวัสดีค่ะอ๋ออาจจะเวลาไปเร็วๆครับวันนี้ครับอ๋ออ่าอะไรนะครับ อ่าถ้ามีโอกาสได้เลยครับขอบคุณที่มาวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงกับคันแลนด้วยครับ พี่จองครับ
อ๋อจริงๆขอบคุณที่ทุกคนเชิญเราครับอ๋อทุกคนอ๋ออ๋อรู้สึกจริงๆใจฟูมากครับขอบคุณครับเจอกันอีกครับ
พี่จองครับและทุกคนฮะส่งเสียงดังๆให้กับพี่จองและคันแลนขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ และทุกคนครับนี่คือทีม Galaxy on Stage with พี่จองคัลแลนนั่นเองนะครับ วันนี้มีความสุขมากๆ กับทุก moment ที่เกิดขึ้นเลยครับ เอาละโบกมือทักทายได้เลยฮะโบกมือล่ำลาได้เลยครับทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่จองคัลแลนหล่อไหมหล่อมาก ซื้อไหม Galaxy เอส ยี่สิบห้า ซื้อ